ตามเลยนะครับตามเลย ไวๆครับไวๆ
จี อี เอ สี่ห้าสี่เก้าครับทำขบวนน้ำมันเข้ามาตอนเช้า น่าจะเก้าโมงครึ่งแล้วล่ะไม่เช้ามาก จอดชานชาลาสี่นะครับ ถอดหัวรถจักรออกนะครับ เพื่อสับเปลี่ยนหัวรถ ส่วนตัวถังนั้นก็จอดไว้ที่ชานชาลาสี่ ชานชาลาหนึ่งครับ มีรถ หรือมองไกลๆผมไม่รู้เป็นรถอะไรนะ ทรงแปลกๆ จะเข้าชานชาลาหนึ่งครับ เหมือนรถบำรุงทาง หรือรถอะไรมองไม่เห็นตัวหนังสือนะ รถบสนนะครับเออย่อมาจากอะไรบสนเนี่ย ไปแล้วบสน เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบมานะครับบสนคือรถอะไร ผ่านชานชาลาหนึ่งไปแล้วครับรถบสน ก็ไม่รู้ว่าเป็นรถอะไร เดี๋ยวหาคำตอบมาอีกทีหนึ่งครับบสน ตอนนี้วิ่งไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากบางซื่อครับ หัวรถจักร ที อี เอ สี่ห้าสี่เก้าครับ ถอดแล้วก็วิ่งกับโรงรถจักร ไม่รู้ว่าไปเติมน้ำมันหรือว่าสับเปลี่ยนหัวรถเลยนะฮะ ขบวนสองศูนย์แปดนะครับ น่าจะเข้าชานชาลา สองหรือหนึ่ง เพราะว่ารถน้ำมันจอดอยู่ชานชาลาสี่แต่ขบวนนี้นครสวรรค์กรุงเทพปกติจะเข้าชานชาลาสี่ ผ่านไปแล้วครับ นี่คือรถบสนนะครับจากที่ไปหาข้อมูลคือโบกี้ สั่นหินนะครับ น่าจะสั่นทำให้หินเข้าที่เข้าทางแล้วก็ขบเหลี่ยมกันพอดี เมื่อกี้วิ่งผ่านชานชาลาหนึ่งมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีรถเปล่าวิ่งผ่าน หนึ่งขบวน โดยอาร์สตอมนะครับกำลังเคลื่อนตัวมา สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะ ใหม่มากสี่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย รถยังใหม่อยู่เลย รถอัลสตอมออกมาแล้วก็ ทีม ช่างผู้ดูแลทางดูแลราง ก็เดินตรวจทางตรวจตรวจรางอยู่นะครับ ส่วนอัลสตอมคันนี้จะไปเปลี่ยนทำรถขบวนน้ำมันหรือเปล่า สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือว่าจะมารอเปลี่ยนขบวนรถกรุงเทพพิษณุโลกนะฮะ ไปแล้ว อ๋อแสดงว่าน่าจะไปเปลี่ยนรถน้ำมันเลยนะฮะ ถ้าวิ่งตรงไปเลย อัลสตอมสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนู่นวิ่งไปโน่นแล้วครับ เลยบางซื่อเก่าไปแล้ว โอ้ มีมอเตอร์ไซค์ปีนข้ามจุดนี้นะฮะเป็นจุดเดินนะครับไม่ใช่จุดมอเตอร์ไซค์ข้ามเออ เอาเข้าไป คาดว่า คันนี้น่าจะไปสเปลี่ยนทำรถน้ำมันนะฮะรอดูสักพักหนึ่ง สิบนาฬิกาแปดนาทีครับขบวนด่วนดำหกสามสี่ก็ยังจอดอยู่ โดย ไร้หัวครับไร้หัวยังไม่มีหัวมา อัลสตอมสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเมื่อคู่ก็วิ่งไปแล้วก็ ไปแล้วไปรับไม่กลับมา ผมไม่ได้อยู่รอขบวนนี้นะครับจริงๆว่าจะรอนิดหน่อยถ้ามาแต่ว่านานไปแล้วผมต้องไปทำงาน ก็เลยจะกราบลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ